ไม้นะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงนั้นต่อ เอ้า นี่ครับ ผมเอาไม้ว่างก่อน โอเค เพส นี่ไงตัวคันโยกได้มาแล้วครับ เฮ้ย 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 อะไรของ Slender ครับเนี่ย โกงอะครับ เฮ้ย นี่ห้องไฟเดย์นี่ คุณมีเวลาห้าวัน เฮ้ย เหมือนห้อง ห้อง เฮ้ย นี่มันห้องไอ้ภาคหนึ่งหรือเปล่าครับ แต่ออกมามันไม่ใช่นะ ออกมาแล้วมันจะเป็นบันไดลงไป ไม่ใช่ จะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าภาคนี้ต้องเป็นห้องน้ำมันก็ไม่ใช่เลย เฮ้ย เขามีทางเดินไปเหรอ น่าจะเดินไปไม่ได้นะครับ งั้นผมลงทางนี้เลย ขี้เกียจอ้อม ไป จัดไปลง อะไรครับ อะไร อะไรครับเนี่ย คออะไรของคุณครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมอะไรไปโยนข้างหลังบ้านนะ อ๋อ ไอตัวสับโยกเนาะ ตอนนี้ห้องนี้เรามีอะไรไหมเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ดูชัดเจนเท่าไหร่ ห้องนี้อะ ห้องเกิดก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ นี่คือเล่นแบบมั่วๆนะ ใช้จิตสัมผัสเอา คือมาเดินเล่นรอบหนึ่งแล้วลองดูไอเทมว่าไอเทมไหนน่าจะเกี่ยวข้องก็มาเล่นเลย โดยที่ไม่มีทักษะอะไรทั้งนั้น นี่ไงอันนี้มันตัวเดียวกัน ต้องใช้ train key เหรอ แล้ว train key จะไปหาที่ไหน หรือว่ากุญแจที่อยู่บนนกแน่เลยอะ ถ้ากุญแจที่อยู่บนนกเป็นไปได้ว่าผมอาจจะต้องหา ผมอาจจะต้องหาอะไรวะ อาจจะต้องหาพ่นไฟอะไม้ขีดไฟกับไม้อะ เพื่อที่ผมจะเอามาเผาไอ้นกอีกานั่นนะครับ ไอ้นกปีศาจของยายอะ แต่ทีนี้ เอ่อ ผมจะไปหาที่ไหน ซึ่งชั้นใต้ดินไม่มีแล้วเนาะ เอ่อ เอาไงดีครับ เอาไง เอาไงดีอ่ะ ไปข้างหลังก่อนดีกว่า ไปหลังบ้านก่อนนะครับ ticket อ๋อ ticket คือเหมือนเป็น เอาไว้โชว์นะครับ เป็นตั๋วรถไฟ มันไม่มีของอะไรเลยเนาะ แต่ไม้ขีดเนี่ยอยู่ในห้องครัว หรือว่าผมอาจจะต้องเปิดห้องนี้เหรอ ก็จะเปิดทำไมเนาะ เชดคีย์ ตอนนี้เบาะแสค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรเลย โหเฮ้ย เป็นอะไรมากมาย เป็นอะไรมากไหมเนี่ยไอ้สเลนดีน่า ไอ้หลานชั่วครับมันถึงจะมาหลอกหลอนอะไรนะ อู้ ผมต้องเอาอันนี้ไปไขประแจข้างล่างช่วยสับใช่ไหม ช่วยสับนะครับ <coughs> เอาอันนี้ไป ห้องนี้เดี๋ยวผมขอเปิดดิ ไม่เห็นมันเห็นนะข้างนอกไม่รู้ข้างในมีไปอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีนะครับไม่มีนะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ต้องใช้แผ่นล็อกต้องใช้กาน้ำ รำคาญครับรำคาญ ไอหุ่นยนต์นี่มันเลิกตัวตัวละเพราะเรามีตัวแล้วครับ อ๋อนี่คือปุ่มเปิดปิดรถไฟเหรอ คือตอนนี้เหลือแค่กุญแจใช่ไหม เหมือนกับรถไฟในเกาหลีเหนือเป๊ะเลยอะครับทุกคนเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเลย นี่คือรถไฟของคุณคิมจองอึน มาเอามาจากอะไรนะเอามาจากเยอรมันมั้ง รถไฟอะ เกมคุณยายจะต้องบ้านคุณยายจะต้องอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือแน่เลยครับ คุณยายเลยเป็นบ้าเพราะว่าอยู่กับคิมจองอึนแล้วเครียด ทั้งบ้านเลยเครียดไปหมด เอ่อ เฮ้ยตอนนี้ผมซีเรียสว่าผมจะต้องหาอะไรต่อเนี่ย บ้านก็มันก็โล่งไปหมดแล้วทำยังไงดี ทำยังไงต่อดีอ่ะ มีอะไรให้เราไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะหยิบไม้ขีดไฟอ่ะไปห้องนั้นก่อนแล้วกัน ไปที่เตาผิงนะครับ อ่ะ เขาไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้ ห้องผิงไฟ ในอ่างอะ บางทีอาจจะดูตาไม่ดี โถส้วมอะครับ ไม่มีอะไรเลยเหรอ บ้านยายนี่ มัน ยากเย็นจัง ไม่มีพลังงาน หรือว่าห้องนี้เหรอ เฮ้ยมีผิงไฟทั้งสองที่ แปลว่าผมอาจจะต้องหาจริงๆล่ะแต่เราจะไปหาที่ไหนก็ไม่รู้ครับต้องเดินไปอะนะ ต้องเดินไป ทำไมคอมมันโหลดดังจัง คอมเสียงดังมากเลยอะ คอมผมเนี่ย เฮ้ยรำคาญรำคาญรำคาญ อยู่หลังกรอบรูปอะไรด้วยวะโอ้ แล้วห้องพวกนั้นผมจะเข้าไปยังไงถ้าเกิดว่าผมจะเข้า ตกลงมาอีก ผมขึ้นไปดาดฟ้าอีกรอบแล้วกันไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนดาดฟ้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะไปหล่นอยู่ตรงระเบียงเงี้ยหรอ ขึ้นดาดฟ้าแล้วกัน เพราะว่าหาทางบ้านแล้วไม่เจอ นะครับ หาทางบ้านไม่เจอเลยนะไม้เนี่ย นี่ฉันจะเผาแกอ้าวไม่ใช่ตรงนี้นี่ ฉันจะมาเผาแกเอาให้ตาย ฝั่งนี้ไง นี่ไงฝั่งนี้ไงที่มาไม่ได้ อันนี้เตียงน้องหมีครับเตียงน้องหมี นึกว่าพื้นพังครับ โอ้ยเรามาฝังอะไรตรงนี้เราไป พูดมีใจกันด้วย ยังไงกันแน่ ในเกมตอนนี้มันลึกลับซับซ้อนจังตรงลิฟต์นี่เหรอ เอ้าตาย ของพวกนี้ก็เหมือนเราพกไว้ในกระเป๋าเนาะน่าจะไม่หายนะครับพวกเหรียญพวกอะไรอะถ้าหายก็ หายก็เศร้านะครับถ้าหายก็เศร้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา ไม่หายครับไม่หาย เอ้าตั๋ว เฮ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยมาถึงห้องเลยเหรอ เออแล้วไม้มันจะไปอยู่ที่ไหนได้อีกวะ ไม้มันจะอยู่ที่ไหนได้เนี่ย อ๋อเมื่อกี้ผมยังไม่ทันได้ไปตรงนี้เลยเนี่ย ระเบียงอ่ะ ผมว่าจะเดินบนดาดฟ้าก่อนแล้วก็ตายซะงั้น ตกลิฟต์ตายโง่โคตรโคตรเลย อ้าตายละทำไมมัน หายากหาเย็นขนาดนี้ไม่เข้าไม่เข้าใจเลยว่ายาเอาไปซ่อนที่ไหน เฮ้ยนี่ห้องไหนเนี่ย ผมว่าไม้มันไม่มีนะ ไม่เห็นจะเห็นไม้อะไรเลย ไม่เห็นมีเลย หรือว่าอยู่หลังรถวะ หรือว่าอยู่หลังรถครับท่านผู้ชมนี่ไม่แน่ใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะ จะมีหรือไม่มีนะ ไม้สามารถไปอยู่ที่ไหนได้บ้าง ใครรู้บ้าง ไม่มีใครตอบผมเลยไม่มีใครตอบทั้งนั้นแหละ เออ ไม่มีนะงั้นเอาอันนี้ไปยิงนั้นก่อนละกันยิงกระจกข้างล่าง ไปละ ลงสู่ชั้นใต้ดินเพื่อความอิสรภาพ แล้วทำไมต้องหนีทางใต้ดิน หาสรรหานะครับยาย จริงๆจะหนีออกไปทางประตูหน้าบ้านมันก็ง่ายกว่าไหมล่ะ ช่างสรรหานะครับช่างคิดเนาะมีรถไฟด้วย <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งมันต้องยิงตรงนั้นไม่ใช่หรอ มันใช่เหรอมันยิงงี้เหรอ นี่ไงได้แฉลงมา ได้ chest key มาอีกแล้วฮะ ไอ้แฉลงเนี่ยเอาตัวดีเลยเอามาก่อนเลย เอ้ยเก้าอี้ขวางเก้าอี้ขวางครับ แล้วก็โจทย์ออกได้ไหมเนี่ย ถ้ามียายนี่กูคงตายแล้วล่ะ อืม เจอละไม้ทีนี้ก็ไม่ยากละงั้นเดี๋ยวเอา ดรอปเอาไว้เลย เอาผมเอา chest key ก่อน เฮ้ยผมจะเอา chest key ทำไม ผมต้องเอาไม้ดิ เอาไม้ไปเผาไม้ขีดเฮ้ยเฮ้ย ผมเอาไม้ไปเผาไม้ขีดผมจะได้กุญแจรถไฟเลยดิ ไม่รู้ไม่รู้ ผมต้องไปที่เตาผิงไฟเนาะ เตาผิงตัวไหนน่าจะตัวห้องใหญ่ ตัวห้องใหญ่เพราะว่า ห้องเล็กมันเป็นของอีกเตาหนึ่งที่ไม่มีอีกานะครับ ห้องเนี้ยห้องเนี้ย แล้วผมเอาไปเอาไม้ขีดครับ ทีนี้มันจะเป็นการไล่อีกานะครับ โดยการเผาไฟ โดยการลมลมควันครับ มาเราจะมาลมควันอีกาดีกว่า เฮ้ยมาบ่อยจังพักนี้ อย่าไล่อีกาของฉันมันคือสัตว์เลี้ยงของหนูนะคะ ผมจะฆ่าอีกาให้หมดแหละไม่สนแหละ สงสัยเป็นอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเซเลนดีน่านะครับเราเข้าไปไม่ได้หรอ จะเข้าไปดูอีกาสักหน่อย โอเคครับเราก็ขึ้นไปดูอีกานะครับ นี่นี่นี่ทางนี้ ค่อยๆไต่ระดับไป ไต่ระดับไปเรื่อยๆ บันไดนี่ก็นะ อะไร ตัวนั้นเนาะ เอ้า เอ้า อ๋ออันนั้น นึกว่าหาย Train key กุญแจ train key นี่เราไปตรงไหนต่อ เข้าข้างล่างเลยเหรอ เอา train key ไปขายเลยเหรอ แล้วก็น่าจะออกได้เลยเหรอมั้งครับ เราเอากุญแจ train key ไปได้แล้วนะครับ กุญแจรถไฟก็ดูแบบง่ายๆมากเลยเนาะ จริงๆน่าจะ น่าจะใช้กุญแจอื่นๆ หรือไม่ก็ตัดเครื่องยนต์ไปเลย ต่อสายตรงรถไฟ อ่า ขึ้นรถไฟครับ ไป ไปสถานีเปียงยางกัน กรุณาปิดดอ อ๋อ ต้องปิดโดสหมด ประตูกำลังปิดครับ รถไฟกำลังจะไปสถานีเปียงยางครับทุกคน ไป โอ้ย โอ้โห ขึ้นรถไฟมาด้วย สงสัยอยากจะไปด้วย ยาย รถไฟจะออกจากบ้านแล้ว ไปครับ เตรียมขับรถไฟไปเลย เฮ้ย ออกได้แล้ว สวย สวย สวยครับผม ชนรั้ว โอ้โห ชนรั้วเลยนะครับ คือไอหุ่นยนต์ต้อง เราต้องรีบหาตั๋วเนี่ย เราต้องรีบหาตั๋วมาให้ไอหุ่นยนต์เก็บตั๋วก่อน ไม่งั้นเราจะโดนมันร้อง ร้องเรียกยายครับ คือเมื่อกี้คุณ คุณโดนตกรถไฟเหรอ คุณมาช้านะครับ เสียใจด้วย อยากเดินเล่นเองนะ พี่เอ็นครับ จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมแกนนี่ ใครชอบกดไลค์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องณัฐวิกเกอร์ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ซีโอเกนเจอปืน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมบ๊ายบาย